สีแดงเป็นเด็กหญิงครับขึ้นต้นด้วยกอไก่ เด็กหญิงกัญญารัตน์โสรัตน์ครับอนุบาล 1/1 ครับ ยกมือลูกยกมือ เด็กหญิงเฮ้ย นายผู้ชายนายกทำไมวะเนี่ย เธอผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง แซวแซวนี่มันก็ไม่สนุกสิ สีเหลืองไงสีเหลืองยกมือ อนุบาล 1/4 เป็นเด็กชายครับเด็กชายขึ้นต้นด้วยจอจาน เด็กชายจิรพงศ์ครับ สี ฮะ สีสว่างโอ้โห ไม่มาจับใหม่ครับ สีอะไร สีเหลืองใช่ไหม จับใหม่อนุบาล 1/4 ครู ผู้ชายอีก เด็กชายธวัชชัยศรีพลอยครับ ไม่มาไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้เราเป็นพยานด้วยนะไม่มานะครับเร็ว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  สีเหลืองสีเหลือง ไปจับข้างในไปจับข้างในเดี๋ยวมันเป็นความลับไม่ได้ต้องเปิดเผย เดี๋ยวมีปัญหา ไอ้ยะเด็กชายนะ ทิติวัฒน์ครับ อัคนิตครับ มีไหม ทิติวัฒน์ คนไหนยกมือโอ้โห ยกมือแล้วมาแล้วใจเต้นตุ๊บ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 เลย โอ้ย ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยยืนหน่อยครับ ยืนหน่อยถ่ายรูป เอาเข้าไปเลยปิดมั่ง เดี๋ยวไม่มีผลงาน ก็จะพาไปตามสาวปีหน้า นะครับ ก็มีผลงานหน่อย ปรบมือให้น้องหน่อยปรบมือให้น้องหน่อยดีใจด้วย ต่อไปอนุบาล 2ครับ เอาลงเอาลงเอาลง คุณครูพาไปทานอาหารเลยครับ พาไปทานอาหารเลยครับไม่มีตะกร้าใส่เข้าไปเลย คุณครูขึ้นมารับเลยแล้วเอาส่งทางโน้นเลย ด่วนเลยครับ ยายอย่าเพิ่งไปไหนนะครับต่อไปอนุบาลสอง อนุบาลสองจ๋า อนุบาลหนึ่งซ้ายหันไปกินข้าวไปเลยไปเลยไปเลยอนุบาลหนึ่ง ไปเลย มา5 คัน นี่คันที่ใหญ่ที่สุด นะครับของคุณณรงค์นาไทยเลิศ นะครับคันที่สองของคุณ somsak Makchonlabot คณะกรรมการสถานศึกษาคันที่สามบริษัท LA Bicycle ประเทศไทยจำกัด คันที่สี่ ท่านนายกทักษิณอยู่ประจำนายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มรก นะฮะ คันที่ห้าบริษัท LA Bicycle ประเทศไทยจำกัดครับ สีชมพูนี่หลายตังค์นะลูก
ไปกินข้าวยัง
ครับของท่านนายกครับ ใครจะขึ้นก่อนอ่ะใครรู้อ่ะ ของใครก่อน สีเขียว สีเขียวจ๋า อนุบาลไหนยกมือด้วยสีเขียวอนุบาลสองโอเค มาเลยครับ ท่านจับไปรอเลยครับเอาคันไหนไล่มาเลยไหมโอ้เขียวไว้เลย นะครับอนุบาล2/3ครับ อนุบาล2/3เด็กชาย ปภาวินครับ พาพิษแสงเสียใช้ได้เลยไปแล้วลูกไปแล้ววิ่งมาลูกวิ่งมาวิ่งวิ่งไม่วิ่งไม่ให้ต้องวิ่งขึ้นบนเวที ต่อไปสีอะไรครับท่านดรวรรณการอนุบาล2/1คันที่สองนะเด็กชายกิตติศักดิ์นนทอง ยกมือวิ่งเลย เร็วกิตติศักดิ์นนทอง ไปคันที่สองคันที่สาม คันที่สามนี่ของพี่สุวิทย์ สีแดง